สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรแม่นๆก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่หนึ่ง ทับสิบสอง ทับหกหก บน บนเก้าชุด ย้อนดูสองงวดสามงวดเพื่อความจำ เลขที่ออกก็คือ เก้าสามหนึ่ง สี่สี่หก ล่างไปที่สี่สี่ ครั้งที่หนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะ ครั้งที่หนึ่งก็คือ สามเก้าแปด ครั้งที่สี่ก็คือสอง เจ็ดสองข้อสี่นะคะ ครั้งที่สี่ เราจะใช้ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองครั้ง ร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่สี่ เท่ากับ x บวกสองบวกสอง บวกสองบวกสอง เราจะใช้หลักร้อย แม่นเด้อ <laughs> หลักร้อยเด้อนี่ หลักร้อยหลักหน่วยบวกเก้า หลักร้อยหลักหน่วยบวกเก้า ก็คือ สี่บวกหกบวกเก้าเท่ากับ พวกเราเอ้ยมันเป็นตัวกลับ สี่เป็นสิบบวกเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง เอาตัวลงมาเกินไม่เห็นจำ หก บวกสาม บวกสอง เท่ากับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด อันนี้บวกหนึ่งบวกหนึ่งตัวนี้บวกสองบวกสอง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า นะคะ จับคู่ก็คือเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า มาตัวกลับ ถือว่ามันเข้าอยู่ เพราะว่าเลขเราต้องกลับ ถือว่ามันเข้าอยู่ มันก็งวดที่แล้วมันก็ได้ห้าหนึ่ง ได้หนึ่งห้าหมด ก่อนจะมาได้เก้าศูนย์ แต่เก้าศูนย์เรายังไม่เอาเลย มาเลขพี่น้องกัน ไปเอาเก้าห้าจ้อย สุดยอดเลย ต่อมาก็คือ เจ็ดสี่สาม เก้าห้าหนึ่ง หกสาม เก้าหนึ่งสาม สามสี่เก้าค่ะ ครั้งที่สี่นะคะ คอสี่ กับคอที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สี่ เราจะใช้ร้อย บวกเก้า ใช้หลักหมื่นสองครั้ง ร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่สี่ โอ้กระจุกทองมา ขีดไปก่อน เท่ากับ x บวกสองบวกสอง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง เดิมเหมือนเดิมเราจะใช้เก้า บวกหนึ่งบวกเก้า เก้าแล้วสิบ สิบเก้า ได้เก้าเหมือนเดิม เก้าศูนย์หนึ่ง ใช้หมื่นสองครั้งก็คือแปด เก้า สาม แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ เก้าศูนย์ สอง สี่ จับคู่กันก็คือ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สูตรนี้เขาล่างเลย ที่ทำมันไม่ได้ไม่ได้สนใจในเลขนี้ สนใจเก้าห้า ไปสนใจเก้าห้าเสียเดียว สนใจแต่เก้าห้าเก้าหก มันไปออกเก้าศูนย์จ้อย เก้าศูนย์ไม่ได้อยู่ในสมองเลย เลขที่ออกไปก็คือเก้า ศูนย์ กลับมาเป็นเลขสิบแล้ว ที่แรกมันไปเป็นหลักหน่วย โอ้ยเลขเนาะมันกลับหน้ากลับหลัง เลขเดียวก็คือห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสอง เก้าหก หนึ่ง หนึ่งครั้ง หนึ่งสองครั้ง หลักร้อย หนึ่งครั้ง ครั้งที่ ครั้งที่หนึ่ง กับครั้งที่สี่นะคะ เหมือนเดิมใช้เก้าบวกศูนย์บวกเก้า นี่ไม่ได้บวก ไม่ได้บวกเพิ่ม เก้าชุดนี่แหละมาตรฐานดี ถ้าเอาหกชุดก็เสียวไป ถ้าสี่ชุด <laughs> สี่ชุดก็มีได้สามแปด เพราะว่าชอบสามแปดมากงวดนี้ แล้วมันจะมาให้เราเห็นไหม ก็คือเก้าบวกศูนย์บวกเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดเก้าศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกสี่บวกเก้า สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สามบวกสองเป็น ห้า ห้าบวกสองเป็น เจ็ด บวกสองบวกสองนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน จับคู่ก็คือ แปดสาม นี่แหละตัวชอบ <laughs> แปดห้า ตัวกันไว้ แปดเจ็ด ไม่มานำกันหรอกพี่น้อง เก้าสาม เก้าห้า แปดห้าดิ แปดห้าไปเขียนแปดเก้าช่อย โอ้ เก้าเจ็ด เลขห้าเลยขอโทษขออภัยจ้า ศูนย์ สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หลักสิบเป็นเลขคู่ หลักหน่วยเป็นเลขคี่ คี่หมดเลย เราจะเอาตัวไหนเอาแปด ตัวนี้กับตัวศูนย์เป็นกัน ชอบมาที่แปดเก้า ถ้ามาเลขคี่ก็เก้าสาม นะคะ หลักร้อยของเราเอาสูตรเก่าอะไรมันจะกลับมาเข้าอีกไหม ศูนย์สี่หก สองคือตัวกันไว้ เราจะจับคู่ก็คือศูนย์ แปดสาม สี่แปดสาม หก แปดสาม หลักร้อยมีสามตัว ตัวกันก็คือสอง ถ้ามันมาแต่ไม่เอาไม่ชอบ หรือว่ามันจะมา เก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกสาม หกเจ็ดแปด ไม่เข้า เอาแค่นี้แหละ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูเป็นแนวทาง แอดชอบตัวนี้นะคะ ไม่รู้ เอฟ ซี จะเอาตัวไหน ตัวเดียว เด็ดๆ แปดสามทุ่มไปเต็มสปีดเลย เข้าไม่เข้าไม่ว่ากัน <laughs> ดูคำเตือนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า